สมาคมธุรกิจการถ่ายภาพจัดพิธีมอบตำแหน่งคณะกรรมการบริหารสมาคมธุรกิจการถ่ายภาพ สมัยที่ ยี่สิบห้า ปีบริหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ พร้อมด้วยการแถลงข่าวเปิดตัวกิจกรรม โฟโต้แฟร์ สองพันสิบหก เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมดิเอมเมอรัลด์รัชดา ซึ่งผู้ได้รับตำแหน่งในครั้งนี้คือ คุณบุษราพร พรไพศาลศักดิ์ ได้รับตำแหน่งนายกสมาคมธุรกิจการถ่ายภาพ พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารสมาคมธุรกิจการถ่ายภาพ สมัยที่ ยี่สิบห้า ในงานสมาคมได้จัดกิจกรรมการถ่ายภาพแก่ผู้เข้าร่วมงาน ซึ่งได้รับการตอบรับจากผู้เข้าร่วมงาน สนุกกับการถ่ายภาพ ได้ภาพทันทีพร้อมกรอบรูปสีสันสวยงาม สนับสนุนโดยบริษัทเอปสันประเทศไทยจำกัด และในงานครั้งนี้ คณะกรรมการชุดใหม่ยังได้มีการจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวกิจกรรม โฟโต้แฟร์ สองพันสิบหก งานแสดงเทคโนโลยีทางการถ่ายภาพที่ยิ่งใหญ่ ระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึง สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภายใต้แนวคิด Capture Your Imagination on Print จับทุกจินตนาการของคุณลงบนภาพถ่าย
โฟโต้แฟร์ สองพันสิบหก มาพร้อมกับคอนเซปต์ Capture Your Imagination on Print นะคะ คือจับจินตนาการของคุณลงบนภาพถ่ายนะคะ มาร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆ ภายในงานนะคะ การอบรมสัมมนากิจกรรมเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการถ่ายภาพนะคะ เปิดตัวกล้องใหม่ๆนะคะ แล้วปีนี้เนี่ยเนื่องจากมีการ รณรงค์ในเรื่องของการให้คนมาอัดภาพนะคะ ก็จะมีการนำเสนอกิจกรรมใหม่ๆ โดยการให้มาร่วมสร้างจินตนาการของคุณลงบนภาพถ่ายนะคะ แล้วก็จัดเป็นอัลบั้มแชร์ไปให้กับเพื่อนๆนะคะ หรือคนที่คุณรักนะคะ ก็มาพบกันที่ โฟโต้แฟร์ สองพันสิบหก ไบเทคบางนา สามสิบ พฤศจิกายน ถึง สี่ ธันวาคมนี้ค่ะ